หลวงตาท่านนี้ มองลูกยังมีความหมาย อบรมจิตใจ ให้เข้าถึงในพระธรรม ทุกคำพร่ำบอก ทุกคำสอนสั่ง ให้เราจดจำให้เราเร่งสร้างความดี หลวงตาท่านน้อมบารมีแห่งองค์พระศรี รวมบุญบารมี ที่เราได้สร้างทุกวัน น้อมบุญนั้นแผ่ ทั่วแดนโลกัน ให้เราจดจำหนทางการสร้างบารมี กราบหลวงปู่พรหมปัญญากราบหลวงตาวิริยะทโร รอบวิมานปรับซึ่งภพภูมิ พวกเราพากันน้อมใจ ร่วมกันสวดจักรพรรดิไป สัพเพไปทั่วทั้งสามแด
ในการบุญนี้เหมือนหนึ่งได้ทำบุญให้กับ และข้าพเจ้าขออนุโมทนาสาธุนะคะ
น สัจจะวาจา
และขอตั้งสัจจะอธิษฐานพร้อมกันนะคะ
ที่เราได้
น้อมถวายทักษิณเนี่ยกับบารมีรวมหลวงปู่ดูลย์พรหมปัญโยนะคะ
อธิษฐา น เกิดภพชาติใด
ขอให้ท่านเมตตาอนุโมทนาและมีกระแสบุญสร้างสนธรรมะขอให้ท่านอนุโมทนาด้วย
ให้เข้าถึงโพธิญาณ ให้ได้สำเร็จ
และขออัญเชิญเทพพรหมโอปติกะภพภูมิที่เกี่ยวกับศาสนาชาติสถาบันกษัตริย์เกี่ยวกับถ้ำเมืองและสาขาเกี่ยวกับวัดพระธาตุบัวหลวงนี้
มรรคผลนิพพาน เดินตามรอยธรรม
นะคะเกี่ยวกับหลวงปู่หลวงตาม้าเกี่ยวกับพระประเสริฐ
และย้ำรอยครู อาจา
เกี่ยวกับโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายและเกี่ยวกับตัวของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายและทุกสรรพสัตว์
รย์
ขอให้มามีส่วนในการนี้เหมือนหนึ่งทำเองทุกประการเช่นกันและขอหลวงปู่เมตตาอธิษฐานนะคะเป็นของทิพย์ของสวรรค์เป็นมงคลเป็นยารักษาธาตุขันธ์รักษาใจบำรุงกำลัง และขอท่านเมตตาปรับภพภูมิส่งวิญญาณเนื้อสัตว์มาให้ด้วยส่งให้กับอากาศเทวดาลุกเทวดาภูมิเทวดาที่ดูแลผู้ทาง โมทนาบุญกับทานนี้และกับบุญบารมีนี้ของทุกท่าน ทั่วทั่วหน้ากันนะคะขอให้มีความสุขความเจริญความโชค สาธุสาธุสาธุ
เหมือนตกอยู่ในกระแส เหมือนเห็นแสงบุญสว่างแจ้ง เหมือนหลวงตาคอยเตือนและสอน ทำให้ใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังหมดทุกข์ เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายจะกลายเป็นดีมาก เหมือน ที่ลูกนั้นได้มาพบหลวงตา ชีวิตลูกจึงได้ดี ลูกไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ลูกได้สวดมนต์ ได้รับฟังคำสั่งสอนได้รู้โดยไม่ต้อง
สร้างแผ่เมตตา อย่างเงี้ยแบบเมื่อกี้ที่เราไปทำ
รอ
เราแผ่ให้เขาเอาบุญไปแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะโมทนาบุญกับเราเราก็ได้บุญเพิ่มไง
จักรพรรดิทำอย่างไร
ได้ค่ะ
โอ้หลวงตา ทำให้ลูกรู้จัก
อ้าว
เมตตา
นี่นี่ค่ะรูมเล็กอยู่นี่
ที่ไม่มีเงื่อนไขใด
ทำ เนี่ยเนี่ย
ได้มา มีหลวงตานั้น
อ่า
อวยพรให้ หัวใจ อยากให้หลวงตารู้ ลูกไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ลูกได้สวดมนต์ ได้รับฟังคำสั่งสอนได้รู้โดยไม่ต้อง รอ จักรพรรดิทำอย่างไร จักรพรรดิคืออะไร